ซี่โครงนะคะ ซื้อยกซี่โครงเลยค่ะ เราก็เอามาล้างมาหั่น เอามาล้างมาหั่นมาเลาะเอ็นที่มันไม่ดีออกแล้วเราก็หั่นแล้วเราก็เอามาหมักเครื่องค่ะ เราใส่ข้าวเหนียวค่ะพี่ เราใส่ข้าวเหนียวลงไปนะคะ ใส่งาด้วยใส่ข้าวเหนียวด้วยค่ะ ข้าวเหนียวเนี่ยคนอีสานเขาชอบนิยมทำมันจะทำให้เนื้อหอมค่ะพี่ แล้วก็อร่อยค่ะ ถ้าลูกค้าได้กินลูกค้าจะต้องกลับมาซื้ออีก ถ้าไม่อร่อยลูกค้าก็ไม่กลับมานะคะแต่นี่เราอยู่ได้เพราะว่าลูกค้าเรากลับมา เรามีลูกค้าประจำ เราจะใช้เนื้อส่วนที่คนอื่นเขาไม่ใช้กัน อันนี้เราใช้เนื้อส่วนซี่โครงค่ะ ยกซี่โครงค่ะพี่ ถ้าเป็นเนื้อส่วนยกซี่โครงคือ เราต้องมาเลาะเอาไขมันที่มันไม่ดีออก ออกเยอะมากนะคะพี่ ออกเป็นกิโลเลยนะคะ ไม่ใช่ออกน้อยๆนะ เยอะมากค่ะ เลาะออกก่อนค่ะ เลาะเอาส่วนที่มันเป็นไขมันไม่ดีออกนะคะ เอ็นเหนียวๆอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็ออก ส่วนที่ดีเราก็เอามาร้อยร้อยแล้วก็ทำเป็นเนื้อแดดเดียวติดมันนะคะ ลูกค้าจะชอบติดมัน ติดมันคือ มันจะไม่แข็งกระด้างเหมือนเนื้อทั่วๆไปที่เขาเอามาทำแบบสวยๆอะค่ะ ถ้าเนื้อไม่มีมันติดเลย มันจะกินไม่อร่อยนะคะ มันจะสู้เนื้อติดมันไม่ได้ค่ะ เนื้อติดมันก็ไม่ใช่ว่าเอาเนื้อเศษมาทำนะคะ ถ้าเอาเนื้อเศษมาทำลูกค้าจะทานไม่ได้เลยนะคะ มันจะเหนียว ของเราเราหมักข้ามคืนเลยนะคะ ถึงจะเอามาแบบทำได้ค่ะ การหมักเนื้อนะคะ ขยำแบบผ่านๆไม่ได้นะคะ มันไม่เข้าเนื้อ มันไม่เข้าไปในเนื้อค่ะพี่ มันทำให้เนื้อไม่อร่อย ทำให้เนื้อไม่นุ่ม ต้องขยำให้เครื่องอ่ะ มันเข้าไปในเนื้อ แล้วเราก็เอาทิ้งข้ามคืนเลยค่ะ แล้วมันจะออกมาแบบนุ่มมาก หมักข้ามคืนเลยค่ะ แล้วก็เช้ามาเราค่อยร้อย ร้อยตอนเช้า ก่อนที่จะออกมาขาย เราก็ร้อยแล้วเราก็เอามาแขวนแบบนี้ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีพวกซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ชูรสเขาเรียกผงอร่อย ผงอร่อยต้องมีนะคะ นิดหน่อย ผงอร่อย นิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย เราจะไม่ให้มันหวานมากนะคะ เนื้อ ให้มันแบบรสกลางๆ แล้วก็มีตัดเกลือนะคะ ต้องใช้เกลือนะคะ เราไม่ใส่น้ำปลานะคะ ถ้าใส่น้ำปลามันจะคาวนะคะ เราต้องใช้เกลือแทนนะคะ ใช้เกลือหมัก แล้วก็ใช้ ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว หมัก รสชาติต้องออกกลางๆ ไม่เค็ม ไม่หวานมาก ต้องกลมกล่อม รสกลางๆ กลมกล่อม ไม่หวานมาก ไม่เค็มมาก
ทุกคนครับจาก footage ข้างต้นเราก็ได้นะครับนี่หมูพวงเนื้อพวงมาแล้วนะครับนี่ร้อนๆเลยทุกคนขออนุญาตรีวิวในรถนะเพราะวันนี้มากับฝนมากๆนะครับไม่สามารถรีวิวข้างนอกได้จริงๆทุกคนแล้วก็ตาม footage เลยเขาขายพวงละ20 บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็น หมูหรือเนื้อนะครับและเขาคัดสรรจากเนื้อเนี่ย เขาจะมีติดมันนิดๆและหมูก็จะมีติดมันนิดๆส่วนไขมันที่ไม่ดีเขาก็จะหั่นออกนะครับแล้วทำการคลุกเคล้าหมัก เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวเหนียวลงไปด้วยแล้วก็ค่อยเอาไปทอดนะทุกคนแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะอร่อยอย่างที่ footage ข้างต้นได้พูดไว้หรือเปล่านะครับ แล้วก็อันนี้อีกอันนึงลืมบอกนี่ครับอันนี้ก็คือเป็น แจ่วบองนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน <laughs> แจ่วบองคืออะไรแต่ว่าก็ลองซื้อมาลองดูนะครับก็อันนี้ถ้วยละ10 บาทเพื่อนๆแล้วก็ข้าวเหนียว5 บาทนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับอันดับแรกขอ ยังไม่ทันเริ่มก็น้ำลายไหลแล้วทุกคนนี่ดู อันนี้หมูกับเนื้อ นะครับ สีมันจะต่างกันนะอันนี้เนื้ออันนี้หมูทุกคนขอลอง หมูแบบไม่ต้องจิ้มก่อนแล้วกัน ข้าวเหนียวหน่อยครับเริ่มหิว มันคือหมูแดดเดียวพวงนั่นแหละทุกคน ไม่ต้องไปกินไกลถึงพัทยา หมูอร่อยนุ่มแล้วก็ไม่แข็ง แล้วจริงๆแล้วอ่ะ เขาสามารถเลือก ความสุกได้เลยนะมันก็จะ สุกมากสุกน้อยสุกปานกลางหมูมันก็จะไม่แข็งนะครับแต่ว่าแนะนำให้เลือกว่า แบบนุ่มก็คือสุกกลางๆไม่ได้สุกมากเพราะเดี๋ยวมันจะแข็งแล้วเคี้ยวไม่อร่อยนะครับอ่ะ เรามาลองอันถัดมาครับอันนี้เป็นเนื้อทุกคนอันนี้ขอลองแบบยังไม่จิ้มแจ่วบองก่อนนะ นุ่ม นุ่มจริงๆทุกคนไม่เหนียว อร่อยอยู่นะ ทุกคน ใครจะมาได้นะครับอยู่ในซอยลาดพร้าว 87 นะครับแยก 15 จอดรถได้ถ้าเป็นผมจอดรถหน้าเซเว่นแต่อย่าจอดนานแล้วกันเกรงใจเขาอันนี้แจ่วบองนะครับอันนี้หมูกับข้าวเหนียวแล้วก็แจ่วบองนี่ <coughs> ที่มันจะแคบหน่อยครับทุกคน นี่ขอควักนี้เลย เห็นไหม อย่างนี้นะครับ วืบวืบไม่รู้เห็นหรือเปล่า ลุยครับหมูแจ่วบอง แจ่วบองก็คือ ปลาร้าสับใช่ไหม กลิ่นปลาร้าไม่แรงมากถือว่าในเลเวลที่ผมกินได้แล้วกันนะคือคนอื่นยังไงไม่รู้ว่าปกติผมไม่ทานปลาร้า แต่ว่าจะทานปลาร้าก็คือหมูปลาร้าคอกวัวนั้นยอมจริงคือเนื้อไอตัวปลาร้ามันอร่อยมากอ่ะ ผมว่ากินกับ เห็นไหมผมว่ากินกับไอตัวแจ่วบองข้าวเหนียวกินคู่กันมันก็อร่อยดีนะนุ่มเนิ่มแบบ โอเคเลยอ่ะแล้วก็ สำหรับร้านนี้เขาจะไม่มีผักแก้มให้นะครับ จริงๆแล้วรสชาติผมไม่แน่ใจว่า เทียบเท่าพัทยาไหมแต่ผมว่าหน้าตากับราคาถือว่าใช้ได้นะถ้ายังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่าครับมาพร้อมสายฝนเลยเดี๋ยวรถจะติดไปมากกว่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รายการ Footage ที่ด้านล่างด้วยนะครับเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย